มาดูคลิปรวมความงามของนางฟ้ากันนะครับ คลิปนี้ก็ เรียกน้ำย่อยนะครับ ก่อนที่ผึ้งจะเริ่มใส่น้ำนะครับ ก็ดูกันเล่นๆนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าซีเรียสอย่าเครียดนะครับ เอามาฝากโดยเฉพาะ
งามงามนะครับ โคตรงามนะครับ อ่อนๆนางฟ้านางฟ้านะครับ จัดแบบนางฟ้านะครับ อยากได้ผึ้ง แก่ก็ไปหาโตนะครับด่านขุนทดนะครับ มาตรฐาน3ตัวเรียงอยากได้ผึ้งล้างก็เหมือนเดิมนะครับ คุณปุ๊กยานาวาสวนภูนะครับปุ๊ผึ้งล้างนะครับปุ๊ผึ้งล้างนะครับ สวัสดีความสวยครับ นะครับ หลังสวยนะครับอ่อนๆนะครับ แต่ยังไม่ค่อยเต็มนะครับ แต่น้ำก็โอเคอยู่นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีสวัสดีนะครับ โอเคนะครับโอเคความสวย อ่อนไปมั้งครับนี่ เดี๋ยว ดู นะครับ น่าจะอ่อนนะครับ ดูที่มีน้ำไหม โอ้น้ำก็ไม่มีครับ ในหลังสักประมาณสัก ไม่ถึงกิโลเลยมั้ง ครับ พอ คุ้มค่าขึ้นน้ำบ่ <laughs> น้ำไม่มีนะครับ